สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมคุณสุบินเลยอยู่ในช่องบัง303 Gamer นะครับก็วันนี้นะผมจะมาสอนรับมือจาก monster บุกนะครับก็คือแบบ เราโดน monster บุกต้นเกมหรือตอนไหนก็ตามที่แบบเราเริ่มสู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมาแบ่งปัน3กลยุทธ์นะครับวิธีการก่อกรกับแบบ monster บุกนะครับให้คุณเนี่ยได้เปรียบกว่านะครับโอเคก็เรามาดูวิธีแรกกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับวิธีแรกสิ่งที่คุณต้องเตรียมคือบล็อกนะครับบล็อกคุณต้องมีนะครับจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับแต่ขอไม่ให้เป็นบล็อกที่แบบมันเหยียบได้แบบนี้นะครับก็คือโอเค เดี๋ยวอ๋ออย่างน้อยมีสักต้องมีอย่างน้อยนะครับ3บล็อกนะคุณถึงจะทำวิธีนี้ได้นะครับสมมุติ คุณโดนซอมบี้ไล่นะครับเนี่ยคนซอมบี้ไล่อย่างเงี้ยโดนตีแบบโอ้โห เริ่มเจ็บนะครับสู้ไม่ได้แน่สมมติต้นเกมนะต้นเกมคุณยังไม่มีดาบยังไม่มีดาบอะไรเลยนะ ไม่มีของนะแบบมามันสมมติมันมากันหลายตัวอย่างเงี้ยมากันหลายตัวสมมตินะครับมาว่ามันมากันหลายตัว ดาบก็ไม่มีครับแล้วแบบกำลังจะตายนะเนี่ยโดนมารุมอย่างเงี้ยกำลังจะตายให้มันไงครับให้คุณนะครับนำบล็อกมานะครับแล้วก็กระโดดขึ้น3บล็อก1 2แล้วก็3เห็นไหมฮะ กระโดดนะครับกระโดดขึ้นมาปุ๊บ1 2แล้วก็3เห็นไหมฮะ monster จะไม่สามารถตีคุณได้นะครับอันนี้คือวิธีที่1นะ monster ที่มีความสูงนะครับ2บล็อกนะครับจะตีคุณไม่ได้นะครับซอมบี้เนี่ยความสูงมันอยู่ที่2บล็อกนะครับ มันก็จะตีคุณไม่ได้นะแต่ถ้าคุณขุดลงไปให้เหลือ2บล็อก เวลาคุณตีมันอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะตีเราเอ๊ะมันก็ไม่ได้ตีได้นี่หว่าสุดแค่2บล็อกก็ได้นะไม่ต้อง3ก็ได้2ก็ได้นะครับ เนี่ย สุดคือถ้าเป็นซอมบี้นะครับสิ่งมีชีวิตที่สูง2บล็อกนะครับ นี่นะครับสมมุตินะซอมบี้ไล่คุณคุณมีบล็อกแค่2บล็อกไม่ใช่3ครับ3นั้นผมพูดผิด2ก็ได้นะครับ2 3ผมพูดผิดนะผมลืม คือถ้าสมมุติมีซอมบี้ไล่คุณคุณต่อเข้ามา1 2แค่นี้คือคุณปลอดภัยแล้วเห็นปะมันก็ตีคุณไม่ได้แล้วคุณก็ตีไปเรื่อยๆเลยมันก็จะไม่มีสิทธิ์ตีคุณเลยแม้แต่นัดเดียว แต่นะก่อนที่คุณจะทำนะถ้าสมมุติมันมีดินเกาะแปะเกาะอย่างเงี้ยเนี่ยมีดินแบบมาแปะที่พื้นอย่างเงี้ย แล้วสมมติคุณเรียกซอมบี้มีซอมบี้มันวิ่งมาหาคุณดูแบบดูภูมิประเทศไม่ดีอ่ะมันคุณก็อาจจะแย่ได้นะครับ สมมุตินะมีดินอยู่อย่างนี้มีซอมบี้มา ซอมบี้มันอาจจะเหยียบบล็อกแล้วขึ้นมาตีคุณได้นะสมมติมีบล็อกอยู่อย่างนี้สมมตินะมีบล็อกอยู่อย่างนี้ ซอมบี้มันจะขึ้นเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะก่อนที่คุณจะใช้สูตรนี้นะคุณจะต้องดูพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรียบๆนะไม่ใช่ว่าพื้นที่มีตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ไม่ได้นะบางทีมันอาจจะเหยียบปุ๊บอย่างนี้แล้วขึ้นมาหาคุณได้แล้วเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้เลยโอเคเพราะฉะนั้นก็ ดูพื้นที่ก่อนด้วยนะแบบสับต้นเกมนะแบบไม่มีดาบไม่มีของโดนลุมอะไรเงี้ยก็นี่ก็จะเป็นวิธีการก่อกรกับสิ่งมีชีวิต แบบ monster แบบแรกนะครับโอเคผมจะเจาะจงรายละเอียดให้ดูจริงโอเคนะส่วนวิธีนี้นะครับคุณสามารถใช้ก่อกรกับสิ่งมีชีวิตที่สูง2บล็อกได้นะครับคือได้แบบชิวๆเลยนะคุณต่อขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ2บล็อกคือจะก่อกรได้เลยครับสมมติคือนะครับดู ซอมบี้มันสูง2บล็อกเห็นไหมฮะนี่นะความสูงนะ1แล้วก็2ตรงหัวมันแค่คุณต่อมา2บล็อกมันก็ตีคุณไม่ได้แล้วนะครับแต่ผมจะลองกับ Vindicator บ้าง Vindicator ก็สูง2เหมือนกันนะครับ เท้า1แล้วก็หัวเป็นอีก1อัน ผมจะลองดูนะว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Vindicator เนี่ยผมต่อเข้ามาอยู่2บล็อกอะมันจะตีผมได้หรือไม่คือมา1แล้วก็2นี่คือวิธีการก่อกรกับสิ่งมีชีวิตครับ โคตรดีสิ่งมีชีวิตแบบที่มันตีเรานะผมจะลองดูนะอันนี้ผมไม่เคยลองกับ Vindicator นะว่าถ้าเกิดเราต่อขึ้นมา2บล็อกก็จะโดนตีไหม ลองดูนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูง2บล็อกคุณถ้าคุณต่อบล็อกอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บ2บล็อกคุณตีคุณไม่ได้ละคุณปลอดภัยแล้ว ถือว่าจริงๆนะ monster ที่เป็น Vindicator เนี่ยคือ monster ขั้นสูงซึ่งเป็นหนึ่งใน monster ที่ตีแรงที่สุดในเกม Minecraft นะไอตัวเนี้ยไอตัวโจรถือขวานเนี่ยแต่แค่เราต่อบล็อกขึ้นมา2บล็อกเราก็รอดแล้วง่ายไหม แล้วเราก็ตีมัน
ทำคลิปอะไรกูทำคลิปอะไร
3วิธีการเอาตัวรอดจาก monster บุกกลยุทธ์นะครับการรับมือนะมันตีเราไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวนะมันตีเราไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเราตีมันไม่ได้จนมันตาย นะครับก็วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วถ้าสมมติ monster สูง3บล็อกล่ะเราจะทำยังไง ผมมีคำตอบครับ สมมุตินะว่าสิ่งมีชีวิตนะที่คุณจะสู้เนี่ยมันสูง3นะครับนี่นะ Iron Golem นะมีความสูง3บล็อกนะสูงยิ่งกว่าตัวเราอีกนะเห็นไหม Iron Golem สูง3นะครับ การจะรับมือกับมันเนี่ยคุณจะต้องไอ้นี่นะขึ้นมาทั้งหมด1 2 3 4นะครับคุณจะต้องต่อขึ้นมา4บล็อกนะครับคุณถึงจะรับมือกับมันได้ แล้วผมไม่มีอะไรปาใส่มันแป๊บนึงโอเคนะให้คุณต่อขึ้นมา4บล็อกนับ1 2 3 4นะต่อเข้ามาอย่างนี้ ถ้าสมมตินะครับ Iron Golem มันวิ่งมาดูนะครับ นี่ มันจะไม่สามารถตีคุณได้นะครับแล้วคุณก็จะตีมันได้จนมันตาย นี่นะครับคือวิธีการรับมือกับสิ่งมีชีวิตที่สูง3บล็อกนี่ก็เป็นวิธีแรกนะครับเห็นไหม
แล้วถ้าสิ่งมีที่สูงมากกว่าอีกอะ
สูงมากกว่านั้นอีกก็ต้องต่อเข้ามาอีกแต่ผมไม่ได้ลองเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือมันก็จะประมาณนี้
หมอแต่แบบถ้า
ประมาณนี้ซึ่งสูตรนี้ใช้ได้กับเฉพาะ monster ที่มันไม่ได้ยิงระยะไกลนะเพราะถ้ามันยิงระยะไกลมันก็จะยิงโดนคุณอยู่ดีนะ
คุณก็จะติดมัน
นั่นแหละถ้าสมมุตินะแต่ Iron Golem อันนี้ยิ่งอันตรายมากครับถ้าสมมุติ Iron Golem มันมีบล็อกแบบแปะอยู่อันเดียวอย่างเงี้ย บางทีมันจะไต่นี่นะนี่อย่างนี้เลย นี่คือความสามารถของ Iron Golem
โคตรฉลาด
มันฉลาดมากนะคือถ้าเกิดมีบล็อกไปวางอยู่ข้างๆมันคือมันจะขึ้นทันทีเห็นไหมครับเมื่อกี้กับตานะครับเพราะฉะนั้นการรับมือกับ Iron Golem ยากฮะบอกเลยยากจริงคือเมื่อกี้นะผมไม่ได้วางติดด้วยคือผมวางห่างผมทำให้ดูทีนึงดูนะถ้าเจอประเภท Iron Golem รับมือยากฮะถ้าเกิดสมมติเราไม่มีแล้วเมื่อกี้มันตีเราทีเดียวตายด้วย ดูนะ มานะ คือเมื่ออย่างซอมบี้เนี่ยเราต้องวางแบบอย่างนี้เลยอะแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้า Iron Golem นี่ไหมนี่ ผมยังไม่ผมทุบแล้วมันทันอะคิดดูดิความฉลาดอะ Iron Golem คือ น่าจะเป็น monster สิ่งไม่นับบอสนะเป็น monster ที่ฉลาดที่สุดในเกม Minecraft แบบเอาความฉลาดนะมันคือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดในเกม Minecraft ตัวนี้นะครับ เห็นหัวมันเล็กๆอย่างนี้มันฉลาดนะบอกก่อน ก็นี่คือความฉลาดของ Iron Golem นะนี่ก็เป็นวิธีที่1โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันบ้างนะครับ ดูกันเลย วิธีที่2นะครับคุณจะต้องมี trapdoor นะครับจะเป็น trapdoor อะไรก็ได้นะครับแต่คุณนะครับมีแค่ trapdoor ก็คือใช้สูตรนี้ได้แล้วนะครับต่อไปนะครับ กลยุทธ์นี้จะเป็นกลยุทธ์ที่คุณต้องทำไว้ล่วงหน้านะครับไม่ใช่ว่าคุณเจอแล้วคุณทำไม่ได้นะครับอันนี้คือกลยุทธ์ที่คุณต้องทำไว้ล่วงหน้านะครับให้คุณนะครับขุดหลุม ทำแนวนะครับ ลึก3บล็อก กว้าง2บล็อกนะครับนี่นะลึก3กว้าง2อ้าวมันมีน้ำผมขอย้ายที่ก่อน นี่นะทำกว้างแบบนี้นะครับ ยาว3นะครับ ยาว3พูดผิดยาว3แบบนี้นะครับ นี่นะ1 2 3นะครับ แล้วก็ลึกลงไป2ลึกลงไป3นะครับ นี่นะ แบบนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับดีที่สุดนะเผื่อมันมาเยอะๆนะมันจะได้ก่อกรได้ถ้าเล็กกว่านี้เดี๋ยวมันจะลำบาก โอเคนะเห็นไหมนะครับนี่นะกว้าง3นะ1 2 3นี่คือความกว้าง3นะครับ แล้วก็ ให้ความกว้าง2สิเนี่ยกว้าง2ยาว3ลึกก็3นะครับเนี่ยเอาง่ายคุณทำหลุมแบบเนี้ย ทำหลุมแบบเนี้ย3 2แล้วก็ลึก3นะครับเนี่ยลึกความลึกก็1 2 3ประมาณนี้โอเคหลังต่อไปนะคุณจะต้องวาง trapdoor นะถ้าคุณไม่วางมันจะไม่เหยียบอ่ะสมมุติเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ผมจะปรับเป็น survival ไปหนึ่งนะรอไปหนึ่ง ถ้าคุณไม่ยอมวาง trapdoor นะสังเกตดูนะ monster มันจะไม่ตกหลุมอันนี้คือกลยุทธ์การล่อ monster ให้ตกหลุมนะเห็นไหมมันไม่ตกแต่ถ้าผมวาง trapdoor ปุ๊บไปหนึ่งต้องวางแล้วเปิดเนี่ยครับวางแล้วเปิดแบบนี้ มันตกแล้วเห็นไหมเพราะมันคิดว่าตรงนี้มีบล็อก จริงๆครับมันคิดว่าตรงนี้มีบล็อก trapdoor นะมันเหมือนบล็อกอะพูดง่ายๆมันคือบล็อกนะครับแต่เราไปกดเปิดเอาไว้ให้มันเหยียบแล้วมันร่วงไปดูนะพอผมแปะ trapdoor ครบไอ้ซอมบี้ตัวนี้จะร่วงไปข้างล่าง นะ เปิดปุ๊บเห็นไหม trapdoor นะมันน่าจะมี ID เหมือนกับบล็อกมั้งซอมบี้มันก็เลยคิดว่าโอเคตรงนี้มีบล็อกนะมันก็จะเดินมาเหยียบทั้งที่จริงๆมันเปิดอยู่มันคือพูดง่ายๆนะมันเปิดไปเสมือนหลุมพรางนะครับหลอก monster ซึ่งมันหลอกได้เฉพาะ monster จริงๆนั่นแหละ monster แทบจะทุกชนิดอะ Vindicator ดูนะ ร่วง ตัวหนึ่ง ร่วง เพราะว่า ID ถ้าจำไม่ผิดนะ ID ของไอ้เจ้า trapdoor เนี่ยมันจะเหมือนบล็อกนะให้ monster มันคิดว่า
Texture texture
มันก็คือ ID อะพูดง่ายๆคือมันง่ายๆมันเหมือนบล็อกนะ
เขาเรียกว่า texture
คือถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะถ้า เรียกว่า texture ก็ได้อะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเหมือนบล็อกไงมันเหยียบได้ปะเนี่ยมันเหยียบได้แต่พอเราเปิดปุ๊บ มันก็จะ ร่วง
block hit block มั้ง
นั่นแหละพูดง่ายๆเอาง่ายๆคือ monster มันคิดว่ามันไอเนี้ยปิดอยู่จริงๆมันเปิดอยู่นะมันก็เลยร่วงแบบเนี่ยร่วงแบบมันไม่คิดอะไรเลยมันร่วงเลยนะครับแม้แต่ iron golem ก็ร่วงนะผมพูดเลยผมทำให้ดู เดี๋ยวดูนะว่า iron golem มันก็ร่วงนะคือ iron golem อ่ะมันฉลาดสุดก็จริงนะแต่มันก็นั่นแหละคือมันเป็นไง texture block หรอคือมันบังคับนับยังไง
Hit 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 block hit block
ไม่รู้ที่บอกแหละคือมันยังไงมันก็ตก ถ้ามันเดินมามันลงอ่ะมันเดินไปเหยียบพอดีนะแป๊บนึง เดี๋ยวนึง มาเร็วตกเลยสิเห็นไหม iron golem มันฉลาดนะมันตกยากมากแต่มัน ตีทีเดียวตายด้วย เดี๋ยวลองใหม่รอบหนึ่งคือมันตกได้แน่นอนอันนี้ผมรับประกันเพราะว่าที่บ้านผมทำฟาร์มอยู่ทำฟาร์ม iron golem นะผมให้มันตกแบบนี้เนี่ย โอ้แต่มันรุนแรงจริงนะ Iron Golem เนี้ยไอ้พวก Iron Golem Iron Golem นั่นแหละคือมันฉลาดนะมันเดินวนเห็นไหม ผมขอแก้โอเคนะ Iron Golem มันรับมือยากจริงตอนนี้ผมโดน Iron Golem ตีหนึ่งครั้งนะเกือบเดี้ยงนะ หลุมที่เราขุดไว้อยู่ไหนอยู่นี่นะแล้วผมจะ นี่สมมติอันนี้นะ Iron Golem กำลังมาผมจะขึ้นอย่างนี้1 2 3 4นะครับดูนะเดี๋ยว Iron Golem มันจะตก แหว่เห็นไหมมันตกนะครับขนาด Iron Golem ว่าเป็น monster ฉลาดก็ตกนะครับแต่ประเด็นคือมันก็คงความฉลาดนะมันก็เลยตกยากหน่อยโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรับมืออย่างสุดท้ายกันนะบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จบนะ monster ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวนะเอาจริงๆถ้ากดคุณไม่โดนลุมนะ
วัววัววัว
จริง โอเควิธีสุดท้ายนะก็คือจะเป็นวิธีนะที่ ใช้ภูเขานะเป็นตัวช่วยนะสมมุติว่ามีซอมบี้นะ อยู่ไกลๆนะอยู่ไกลๆมันกำลังไล่คุณมาอยู่นะคุณต้องมี pickaxe ไวๆนิดนึง สมมตินะคุณมาปุ๊บเจอภูเขานะ นึงนะเราล่อมันก่อนรู้ว่ามันมากันเยอะคุณสู้ไม่ไหวขุดภูเขาเลยฮะขุดเข้าไปข้างในลึกๆขุดเข้าไปเลย นี่แล้วก็บล็อกอุดอย่างนี้ ดูนะฮะ ดูนะนี่ขุดอย่างนี้นะแล้วอุดรูอย่างนี้ ขุดเข้ามาแบบนี้นะแล้วอุดเอาบล็อกอุดนะไม่ใช่คุณเปิดไว้สองอันนี้ไม่ได้นะมันเข้ามานะแล้วก็มันมายัง อยู่นี่อยู่นี่มานี่ อุดอย่างนี้ปุ๊บดูนะ ที่ซอมบี้นี่มันก็ จริงๆเลย เห็นอย่างเนี้ย คือมันตีคุณไม่ได้นะเพราะมันใช้วิธีนี้ ไหนวะ อ่ะเดี๋ยววางให้ใหม่เลย มันหายไปไหนไม่รู้ สมมุตินะว่ามันมีคนมาอย่างนี้ ดู มันตีคุณไม่ได้แล้วคุณก็ตีมันไปจนมันตาย ง่ายไหมโคตรง่ายเลยใช้วิธีนี้กับ Iron Golem ได้ด้วยนะเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะเจาะไปกัน สมมุตินะมี Iron Golem ข้างนอกอ่ะผมทำให้ดูแป๊บนึง นี่นะ Iron Golem อยู่ข้างนอกนะ บอกเลยใครดูคลิปนี้จบบ้านปลอดภัยฮะได้กลยุทธ์การรับมือจาก monster เยอะ มาแล้วแต่ Iron Golem คุณแบบ ต้องทำให้ดีนิดนึงแล้วคุณต้องเข้าไปลึก นิดนึง ติดบล็อกโดนตีแน่ นี่แบบนี้ อุด นี่ ปลอดภัยฮะ แต่ Iron Golem นะไม่ว่าจะมีบล็อกปิดมันก็รู้นะว่าเราอยู่ในนี้มันจะรอเราอยู่ด้านบนนะเพราะฉะนั้นเอาง่ายตอนนี้ Iron Golem มันฉลาดมากมันยังตามเราอยู่ถึงแม้ว่าเรามันจะไม่เห็นตัวเราถึงแม้คุณจะปิดมันแบบมืดอย่างเงี้ยมันก็ยังรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้จริงๆมันยังรู้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแค่เป็นการซ่อนตัวได้เฉยแต่ยังไงมันก็ไม่ลืมคุณนะมันก็ยังไล่คุณอยู่
มันไปตีซอมบี้ไงเมื่อกี้
อ๋อมันไปตีซอมบี้มันก็เลยไม่นี่จริงๆนะมันไอ้นี่อยู่มันยังไอ้นี่อยู่
โดนตีแล้วนะ โอ้โห
โอ้ยความแรงนี่สุดยอดเลยผมให้ Iron Golem จริงๆเลยคือมันทั้งฉลาดทั้งแรงคือ Iron Golem อ่ะจะยังไงก็เถอะมันรับมือยากเอาจริงนะคือคุณจะมีวิธีนี้ก็เถอะนะถ้าคุณไม่มีสติพอคุณก็รับมือยากยิ่งต้องอยู่โหมด hard โหมด hard นะโอกาสที่ Iron Golem จะตีครั้งเดียวตายสูงถึง แบบ 70-80% นะที่ Iron Golem จะตีคุณครั้งเดียวตาย ผมแต่งเติมทางเข้านิดนึงให้มันเข้าง่ายขึ้นเมื่อกี้มันเข้ายากไปอ่ะอย่างนี้ประมาณนี้เข้าง่ายแล้ว นี่
ไม่ตีหรอก
เวฟแล้วเข้ามาอูด จบ
เอาจะหายไปไหน
แค่นี้ก็หมดปัญหามันก็จะไม่สามารถตีเราได้นะครับแต่มันก็จะอยู่ข้างบนนะมันไม่ลืมคุณ ถ้ามันไม่มี monster ตัวอื่นให้มันตีจนมันลืมมันก็จะไม่ลืมคุณแล้วพอคุณวิ่งออกมามันก็จะตามมาตบคุณต่อ มาแล้ว
มันติด
มาแล้วก็สคริปต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับกลยุทธ์การปราบ monster นะครับก็ เอาไปใช้กันได้จริงได้ผลจริงแน่นอนนะครับ นี่ก็คือ command เสกซอมบี้แบบเป็นกองทัพนะอ๋อเอาจะอะ นี่คืออันนี้คือหมัดเบาสุดของเราเลยในโหมด hard นะตีคุณเหลือแบบ มันไปยุ่งกับ monster ยัง โอ้โหมันไม่ยอมยุ่งกับ monster ด้วยก็สคริปต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็เป็นกลยุทธ์การปราบ monster ที่สุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็ที่เราลงน้ำคือเราก็เลยมันก็จะไม่ลงน้ำนะมันฉลาดมากเพราะมันรู้ว่ามันลงน้ำมันจะขึ้นไม่ได้โอเคก็แต่คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับก็อีกเทคนิคนึงอ่ะแถมอีกเทคนิคนึงการอยู่ในน้ำนะครับจะทำให้ monster นะครับเดินช้าอะไรช้าขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เปรียบแล้วก็ Iron Golem มันไม่ลงน้ำนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคนึงนะ4เทคนิคเลยอ่ะคลิปนี้โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็เลยมันเล็งเราอยู่นะมันไอ้ซอมบี้ก็เลยตีมันฟรีแต่มันก็
มันตีเรา
เฮ้ย มันลงน้ำได้ไงวะ สงสัยเป็นเพราะน้ำลึกหนึ่งบล็อกมั้งเอาจริงๆถ้ามันเป็นบ่อน้ำ Iron Golem ไม่ลงตั้งแต่ผมลองมานะถือมันลงเลยดูดิความช้านะคือคุณสบายอ่ะ จริงๆคุณสบายถ้าคุณอยู่ในน้ำคือคุณหนีสบายดูซอมบี้อะไรเดินช้าหมดเลยก็คือแบบเป็นเทคนิค4เทคนิคนี้ดีมากนะครับจริงๆ3นะแต่ลืมเทคนิคน้ำไปเทคนิคนึงโอเคก็แต่คลิปนี้ขอจบเพียงนี้เลยกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมไปใช้เทคนิคนี้กันนะครับมีประโยชน์มากบอก